ตอนนี้เป็นเวลา 6:15 นาทีแต่ทุกคนดูแดดดิ ไม่มีเมฆสักก้อนเลยนะครับท้องฟ้าวันนี้ น่าจะร้อนแบบจัดๆเลย โดน มานี่ โอเคครับสวัสดีตอนเช้าวันตกปลาแห่งชาติ ตอนนี้เป็นเวลา 6:15 นาทีแต่ทุกคนดูแดดดิ ไม่มีเมฆสักก้อนเลยนะครับท้องฟ้าวันนี้ น่าจะร้อนแบบจัดๆเลย ตอนนี้ก็ฟ้าสางที่เหมือนเดิมครับคลองนี้เส้นไป วัดจันเลืองนะครับนครนายกหมายโคตรมหาชน ที่ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะครับนักตกปลาโซนนี้ หรือนักตกปลาในกลุ่มตกปลาช่อนข้างทางก็น่าจะรู้นะครับว่าหมายแถวนี้เป็นหมายมหาชนนะ วันนี้ไปตามดูกันว่าจะเป็นยังไงกับ เซตเก่งของผม แทงเอาฟิน87ครับยักษ์ฟิน PE 3เช้าๆก็เกี่ยวมายาลาบนะครับทิ้งไว้ ไปตามดูกันว่าวันนี้นครนายก จะใจดีกับผมเหมือนเดิมหรือเปล่า ตามไปดูกันครับทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่า กัดข้างหน้าเลย เนี่ยมันอยู่แบบพักใหญ่เลยนะทุกคน กัดอีกไหม ตัวแรกของเรา ตีพักหนึ่งเลย อ่ะเปิดหัวนะครับกลางแดดร้อนๆเลย เพิ่งจะใกล้7 โมงนะแต่แดดขนาดนี้โอ้โห ก็จะหาตัวได้นะครับหลุดไป2 ตัวเมื่อเช้า ไมยราบครับ สีน้ำเงินเต็มปากเลย ลากตื้อๆหน่อยครับทนเสียงใบไม่ไหวเล้าๆเดี๋ยวออกมากัดเองนะ งัดแน่นๆครับแทงออฟฟิน87ครับยักษ์ฟิน PE 3ไป ร้อน ลุยกันต่อ หลุด หลุดได้ไง โดนนะ กัดแล้วกัดแล้ว โดนจนได้ ล้างไว้เฉยๆนะครับแล้วก็เดินมา ครึ่งโลได้เลยตัวนี้ เต็มปากเลย โอ้ มาแล้วครับ ตัวที่สองของเรา ครึ่งโลตัวนี้สุดยอด กลางแดดนะครับ7 โมงนะทุกคนแดดที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่11 โมงหรือเที่ยงนะแต่ร้อนมากเลยวันนี้ สุดยอดเลยครับ สวยๆ ครึ่งโล ไมยราบครับ เต็มคอเลยสุดยอดตึงๆครับตื้อไปตื้อมานะ ปั๊ม แล้วก็เดินไปเอานะครับเพราะว่าตลิ่งมันชันแล้วก็มีต้นไมยราบเยอะ แทงเอาฟิน87ครับยักษ์ฟิน PE 3เอาอยู่ไปตามกันต่อ ปลาอะไรวะขยับเนี่ย แต่ไม่น่าจะใช่ปลาช่อนหรอก ไม่งั้นมันเอาแล้วผมลากผ่านมัน 2-3 รอบแล้ว แต่ก็ไม่แน่ กัดยากด้วยนะครับอากาศนี้ร้อน ย้ำไปมุมเนี้ย 4-5 ไม้อะ ไม่มีอาการนะ ตัวนี้ มานี่ ย้ำอยู่แบบพักใหญ่เลยอะ ตัวนี้เนี่ยเลยที่ขยับน้ำรอบแรกนะครับ มาแล้ว กลางแดดร้อนๆเลยนะทุกคน 10:30 มายาลาบครับเต็มปากเลย ที่ขาวเหลือง สุดยอดตื้ออยู่ประมาณเกือบ20ไม้นะครับเห็นมีอาการนะ สุดยอดเลยแทงออฟฟิน87ครับยักษ์ฟิน P3 มายาลาบเต็มปากเลยไปตามกันต่อ โอเคครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับหมดเวลาแล้วทุกคนดูแดดดิร้อนมากเลยนะครับเกือบ40องศานะบ้านสร้างนครนายกที่ผมไปมา โอ้โหร้อนมากเลยครับ ยังดีที่เอาตัวรอดมาได้นะครับปลาก็โอเคนะก็ถือว่าค่อนข้างกัดนะแต่รู้สึกว่ากัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนนะครับค่อนข้างที่จะหาปลายากนิดนึง ก็ทำหลุดไปประมาณ 2-3 ตัวได้ปลามา5ตัวนะครับ โอเคครับทุกคนเหนื่อยขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนรีแลกซ์ตัวเองก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนเซตอุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้ก็ แทงออฟฟิน87 ยักษ์ฟิน PE 3 รอกที่ทุกคนถามถึงนะครับก็คือซิลเลียนนะครับ1516 SH นะครับรหัสก็คือ รอบ 7 นั่นเอง โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับและนี่คือ 4Story ครับ